สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ PODCAST HR TALK กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ประเด็นในยุคนี้ที่คุยกันเยอะมากนะฮะ หลายๆองค์กรชอบพูดกันถึงเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการทำงานแบบยืดหยุ่น ซึ่งนอกจากการทำให้เวลาเข้างานออกงานมัน flexible แล้วเนี่ย อีกตัวหนึ่งก็มีหลายองค์กรพยายามที่จะนำมาใช้ก็คือเรื่องของ work from home หรือว่า work from anywhere จะทำงานจากไหนก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าออฟฟิศ ซึ่งถ้าเราพิจารณาจากเงื่อนไขของการทำงานที่ไหนก็ได้เนี่ย ผมคิดว่านโยบายนี้คงจะยากที่จะเอามาใช้กับในหลายธุรกิจนะครับ อย่างเช่นธุรกิจการให้บริการแบบนี้ผมว่าคงจะยากอะฮะที่จะ work from home ได้ ธุรกิจในแง่ของโรงงานผลิตต่างๆ ซึ่งจะต้องเดินทางมาทำงานในโรงงานแบบนี้มันก็ยากนะครับ ดังนั้นนโยบายเรื่องของการ work from home เนี่ยมันก็เลยเหมาะกับ บางธุรกิจเท่านั้น นะแม้กระทั่งในองค์กรเดียวกันเนี่ยหรือธุรกิจเดียวกันซึ่ง ก็มีนะฮะบางที่เขาพยายามที่จะบอกว่าอ้าวอย่างนั้นบางหน่วยงานหรือบางงานที่สามารถ work from home ได้ผมก็ทำงานที่บ้านได้ไหมส่วนโรงงานเนี่ยพนักงานเขาทำทำงานที่บ้านไม่ได้ก็ปล่อยให้เขามาทำงานที่นี่เพราะฉะนั้นแยกกัน ในทางปฏิบัติในทางทฤษฎีเราอาจจะบอกทำได้แต่ในทางปฏิบัติเอาเข้าจริงๆเนี่ยผมว่ามันจะมีปัญหาความขัดแย้งตามมาแน่ๆเพราะว่าจะต้องมีคนเปรียบเทียบไงฮะชี้กันไปชี้กันมาทำไมไอ้นั่นไม่มาทำงานแล้วทำไมผมต้องมาทำงานที่นี่ได้ทำไมผมทำงานที่บ้านอย่างเขาบ้างไม่ได้ คือมันมีเหตุผลของมันอยู่นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่พนักงานเขายืนกรานที่จะเปรียบเทียบเนี่ยผมว่าเรื่องพวกนี้มันทำให้เกิดความขัดแย้งกันมากขึ้น ดังนั้นนโยบายเรื่อง work from home หรือตั้งการทำงานที่ไหนก็ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ แต่มันเหมาะสำหรับบางธุรกิจเท่านั้น แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนโยบายพวกนี้บางครั้ง เราก็ทางผมเองก็เคยได้ยินผู้บริหารบางคนเนี่ยเขาพูดว่าบ้านก็คือบ้านออฟฟิศก็คือออฟฟิศ มันน่าจะแยกจากกันท่านผู้ฟังคิดยังไงฮะ บ้านเอามาทำงานมันไม่ใช่บ้านมันก็คือที่สถานที่ที่เราอยู่อาศัยมันไม่ใช่ที่ทำงาน นะแต่เด็กรุ่นใหม่เขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้ถูกไหมครับผมเท่าที่ฟังหรือว่าซาวเสียงจากกลุ่มเด็ก Gen Y นะฮะ Gen Z นะฮะรุ่นใหม่เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าการทำงานเนี่ยเดี๋ยวนี้มันทำที่ไหนก็ได้คือถ้าเราไม่มองสภาพแวดล้อมที่บอกว่าบริษัทเราเป็นโรงงานนะฮะหรือเป็น Service Company เนี่ย ตัวเขาเองเขาบอกว่าในในบางธุรกิจที่เขาเข้าไปเนี่ยสตาร์ทอัพต่างๆที่เขียนเว็บไซต์หรือให้บริการทางด้านเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยการเขียนโปรแกรมแอปพลิเคชันส่งให้กับลูกค้าเนี่ยครับเขาไม่จำเป็นที่ต้องมีออฟฟิศเลย เขาทำงานที่ไหนก็ได้อยากวันนี้อยากไปนั่งทำงานร้านกาแฟร้านนี้ก็ไปพรุ่งนี้อยากจะนั่งอยู่บ้านทำงานก็ทำได้นะวันไหนที่ต้องนัดลูกค้าก็เดินทางไปหาลูกค้าที่บริษัทหรือนัดประชุมกันข้างนอก co-working space เดี๋ยวนี้ก็เยอะแยะไปหมดเลยเด็กรุ่นใหม่ก็เลยมีความรู้สึกว่าบ้านหรือจะที่ไหนก็แล้วแต่มันทำงานได้หมด นะแต่ถ้าไปถามคนยุคเก่าหน่อยอาจจะต้องอาศัยเราเป็น baby boom เนี่ยนะฮะ ถามในคนในยุคนั้นเนี่ย เคยถามจริงๆนะครับนายเก่าพวกเนี้ยเขาก็ยังนึกไม่ออกแม้ว่าเขาจะมีความความทันสมัยอยู่ว่าเออปัจจุบันเนี่ยเรา work from home ได้แต่ในสภาพของนายเก่าซึ่งอยู่ในยุค baby boom เนี่ยพอไปพูดถึงคำว่า work from home เนี่ยนะฮะบางคนเนี่ยเขาจะบอกว่าเอ้ยบ้านเนี่ยจะเอาไปทำงานได้ยังไง เขาก็นึกภาพถึงสมัยก่อนที่เขาทำงานก็คือในยุคก่อนเนี่ย ที่ทำงานก็คือที่ทำงานเวลาจะทำงานก็ต้องเดินทางมาออฟฟิศนะแล้วก็นั่งทำงาน แปดโมงเช้าไปเรื่อยเลยจนถึงถึงห้าโมงเย็นซึ่งบางวันเนี่ยถ้างานไม่เสร็จเราก็สามารถจะเอางานเนี่ยกลับไปทำต่อที่บ้านได้แต่สมัยก่อนไม่มีคอมพิวเตอร์ดังนั้นการเอากลับไปทำต่อที่บ้านก็คือเอาเอกสารไปอ่านไปศึกษามากกว่าแล้วก็พรุ่งนี้มาตะลุยต่อที่ออฟฟิศ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะนั้นหรือบางคนบอกว่าไม่อยากเอางานกลับไปทำงานที่บ้าน สิ่งที่เขาทำก็คือเขาก็อยู่ต่อกันจนดึกดื่นซึ่งในยุคหนึ่งเนี่ยผมเคยผมยังทันอยู่นะฮะ ผมว่าจะเป็น Gen X ซึ่งสมัยหนึ่งเรายังไม่ค่อยใช้เรื่องของ flexible มากนัก สมัยผมจบใหม่ๆเนี่ยประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สามสิบเจ็ด ช่วงนั้นเนี่ยครับ ยังต้องไปทำงานที่ออฟฟิศแล้วการอยู่ทำงานดึกๆดื่นๆเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยนายมองเราว่าขยันน่ะนายมองว่าเฮ้อคุณมีความรับผิดชอบเรายังมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่เลยว่าอ่าไม่ไม่ควรจะเอางานกลับไปทำที่บ้านก็ถ้าจะทำก็ทำอยู่ต่อกันไปเรื่อยๆนั้นในยุคนั้นเราจะเห็นนะฮะว่าเพื่อนๆถ้าอยู่ในรุ่นเดียวกันเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าจะมีหลายออฟฟิศฮะที่นั่งทำงานกันจนดึกดื่นมีครับแต่ในยุคนี้ฮะลองมองเข้าไปในออฟฟิศตามตึกต่างๆสิฮะ เราจะเห็นชัดเจนมากว่า ห้าโมงส่วนใหญ่ก็จะเงียบละ หกโมงเป็นต้นไปออฟฟิศจะเริ่มปิดไฟน้อยมากๆนะฮะที่อยู่กันจนถึงดึกดื่นโดยเฉพาะบางกลุ่มธุรกิจเท่านั้นเองที่อาจจะมีอยู่บ้างในยุคนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเขาก็จะบอกว่า ห้าโมงกลับบ้านนะหรืออาจจะกลับกลับก่อนด้วยซ้ำไปถ้ามันเป็น flexi hour ถูกไหมฮะแล้วก็เอางานเนี่ยซึ่งมันก็อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่แล้วที่บ้านก็ต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้วก็ทำงานล็อกอินเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ของบริษัทได้อยู่ดีก็ทำงานที่ไหนก็ได้ ดังนั้นในยุคนี้เนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นใครอยู่ทำงานดึกสักเท่าไหร่แล้วก็เราจะไม่ค่อยเห็นคนมาทำงานในออฟฟิศด้วยซ้ำไปสำหรับบางงานซึ่งมันก็ค้านกับความรู้สึกของผู้บริหารในยุคโน้นเนี่ยซึ่งพอมาถึงที่ออฟฟิศปั๊บ มองไปตามโต๊ะทำงานต่างๆก็มีความรู้สึกว่าทำไมไม่มีใครมาเลย หลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มโกรธ ทั้งๆที่ตัวเขาเองอนุมัติเองนะฮะว่าให้มีนโยบายทำงานที่บ้านได้ สุดท้ายก็ต้องเริ่มล้มเลิกนโยบายนี้แล้วก็บอกว่าให้ทุกคนกลับเข้ามาทำงานในออฟฟิศใหม่เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเหมือนไม่มีคนมาทำงานในบริษัทเขาอ่ะเขามาคนเดียวอย่างเงี้ยฮะ บางที่ก็ดีหน่อยอาจจะเริ่มมีมีการจัดเวรว่า ทำงานข้างนอกได้นะแต่ต้องสลับห้ามหายไปทั้งฝ่ายจะต้องมีคนอยู่ทำงานในออฟฟิศด้วยแล้วก็คุณก็สลับหมุนเวียนกันไปใครจะทำงานที่บ้านวันไหนหรือนอกสถานที่วันไหนก็กำหนดกันให้ชัดเจนแล้วกำหนดเรื่องของการส่งมอบผลงานให้ชัดๆนะอันนั้นก็คือทำได้นะครับในยุคนี้เราก็สามารถที่จะดัดแปลงให้มันยืดหยุ่นมากขึ้นได้นะครับ จริงๆแล้วในโนแนวโน้มนะฮะขอไปที่เกิดในยุคนี้เนี่ย ต้องเรียนให้ท่านทราบผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังที่อยู่ใน รุ่นใหม่ๆเด็กเพิ่งจบ Gen Z หรืออาจจะ Gen Y เนี่ยนะฮะ แม้กระทั่ง Gen เดียวกับผมอะ Gen X เนี่ยเราก็ยังมีความรู้สึกว่าเราทำงานที่บ้านได้บ้านกับบริษัทเนี่ยมันเริ่มมาปะปนกันมากขึ้นเริ่มสอดรับประสานงานกันได้ดีขึ้นจนบางคนเนี่ยแยกไม่ออกเลยว่านี่คือบ้านหรือที่ทำงานกันแน่เพราะว่าหลายท่านเนี่ยถ้าผมเห็นก็คือเปิดออฟฟิศทำงานแล้วก็ใช้บ้านนี่แหละจดทะเบียนบริษัทหลังจากนั้นก็นั่งทำงานอยู่ที่บ้านเลยฮะรับงานผ่านไหนผ่านเน็ตผ่านอีเมลคุยกันผ่าน Skype บ้างนะฮะ FaceTime บ้างเพื่อจะคุยกับลูกค้าตกลงกันเรียบร้อยหลังจากนั้นก็ทำงานเวลาส่งงานบางงานก็ส่งผ่านอีเมลได้ไม่จำเป็นที่ต้องมาเจอกันเวลาประชุมก็ประชุมผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ นะฮะเป็น con call ก็ได้จะอาจจะเป็นวิดีโอคอลอันนี้ทำได้หมดในยุคนี้มันเลยทำให้หลายคนเนี่ยนะฮะมันเริ่มสตาร์ทธุรกิจจากที่บ้านได้แล้วก็ทำให้บ้านกับที่ทำงานมันแยกออกจากกันไม่ได้ นะฮะสังเกตจากสตาร์ทอัพในยุคปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีออฟฟิศนะฮะนั่งทำงานจากบ้านนั่งทำงานกันที่ร้านกาแฟ คำถามที่ยังคงตามมาอยู่ก็คือท่านผู้ฟังคิดว่าบ้านกับที่ทำงานมันควรจะแยกกันไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนกันน่ะในยุคนี้จะอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับผมก็เคยไปถามนะฮะทั้งกลุ่มผู้สนับสนุนกับกลุ่มผู้คัดค้านในในประเด็นนี้นะครับคือกลุ่มที่สนับสนุนการทำงานที่บ้านเนี่ยเขาก็ให้เหตุผลในเชิงบวกนะฮะว่า สามารถบริหารเวลาได้อย่างยืดหยุ่นจะทำงานจากที่ไหนก็ได้ทำงานเวลาไหนก็ได้เราสามารถควบคุมตัวเราได้หมดช่วงนี้เราอาจจะยังไม่อยากทำงานก็อาจไปทำอย่างอื่นแต่พอถึงบ้านปุ๊บอาจจะสี่ทุ่มเริ่มมีอารมณ์อยากทำงานก็นั่งทำงานไปถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งอันนี้ก็มันดีตรงที่ว่าแต่ละคนสามารถที่จะบริหารจัดการเวลาของชีวิตตัวเองได้อย่างสอดคล้องกับสิ่งที่ตัวเองเป็น นะแล้วก็เหตุผลอีกอันนึงคือบางงานเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปนั่งทำที่บริษัทเพราะว่าบางทีทำที่บ้านเนี่ยสมาธิดีไม่ถูกรบกวนจากคนรอบข้างคือเวลาไปนั่งบริษัททีไรเนี่ยเดี๋ยวคนนู้นก็เดินมาในห้องเดี๋ยวคนนั้นก็มาขอขอเวลาหน่อยขอเวลาหน่อยจนกระทั่งสุดท้ายแล้วไม่มีเวลาจะลงมือทำงานดังนั้นถ้าองค์กรให้นโยบายทำงานที่บ้านได้เป็นสักวันหรือสองวันในสัปดาห์เนี่ยมันก็น่าจะทำให้หลุดพ้นจากสภาพแวดล้อมที่ถูกรบกวนจากคนอื่นอยู่ตลอดเวลากลุ่มผู้สนับสนุนก็ให้เหตุผลประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่เขาให้เหตุผลว่าทำงานที่บ้านเนี่ยน่าจะดีกว่าก็คือทำให้งานเนี่ยมันออกมาแล้วมันมีประสิทธิภาพมากกว่าเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการไปทำงานที่บริษัทเนี่ย มันมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเข้าไปปุ๊บเจอเพื่อนเจออะไรต่างๆนานาซึ่งคนที่มีวินัยในตัวเองสูงๆเนี่ยเขามักจะชอบนั่งทำงานคนเดียวสันโดษนะฮะก็อาจจะชอบนะฮะการทำงานที่บ้านได้ แต่กลุ่มที่คิดตรงกันข้ามว่าการทำงานเนี่ยมันควรจะมาทำที่ออฟฟิศมากกว่า เหตุผลก็คือ ก็เหตุผลว่าข้อหนึ่งนะฮะการทำงานเนี่ยปกติเวลาทำงานเนี่ยมันต้องมีปัญหาในการทำงานดังนั้นเวลาเราทำงานในออฟฟิศด้วยกันกับทีมงานกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยเวลาเรามีปัญหาในการทำงานเรามักจะเดินไปคุยกับเพื่อนบ้างคุยกับนายบ้างคุยกับพี่ๆบ้าง ใช่ไหมฮะแล้วก็เอาปัญหาเนี่ยมาถกกันบางครั้งก็เรียกประชุมด่วนได้เลยว่าเอ้ยมีเคสลูกค้า ต่อว่ามามาประชุมกันหาวิธีการแก้ปัญหากันหน่อยแล้วก็รีบ เรียกประชุมกันได้หมดแต่ถ้าเราไปทำงานที่บ้านมันมันไม่ได้แบบเนี้ย เวลาเจอปัญหาไม่รู้จะคุยกับใครแต่บางท่านอาจจะเถียงว่าเอานี่ก็มี ไลน์ มีเทคโนโลยีต่างๆโซเชียลมีเครื่องมือเยอะแยะเราสามารถคุยได้ตลอดเวลานะเพียงแต่ว่าเรื่องของ face to face เนี่ยความรู้สึกปฏิสัมพันธ์ที่เห็นตากันจ้องตากันได้เนี่ยมันอาจจะไม่มีความรู้สึกตรงนั้นเท่าไหร่ อันที่สองคนที่สนับสนุนการทำงานที่ออฟฟิศให้เหตุผลก็คือความคิดสร้างสรรค์ การทำงานที่บ้านคนเดียวเนี่ยบางครั้งเวลาจะคิดอะไรใหม่ๆบางบางทีมันคิดไม่ออกจริงๆนะเขาบอกว่าความคิดสร้างสรรค์จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเวลาเราคิดแล้วมีอีกคนนึงมาต่อยอดเวลาเราคิดแล้วมีคนนึงมา feedback ว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นล่ะแต่อันนี้มันไม่ดีหรือเปล่าคือคุยไปคุยมาเนี่ยมันก็จะเกิดความคิดใหม่ขึ้นมาแต่ถ้าเราตั้งทำงานคนเดียวคิดคนเดียวบางครั้งมันคิดไม่ออกแล้วก็ไม่มีคนมาต่อยอดซึ่งความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆมันอาจจะเกิดช้ากว่าการที่มาระดมสมองร่วมกัน นะฮะแล้วก็ที่สามเนี่ยเหตุผลก็คือมันผูกพันอะมาทำงานด้วยกันเนี่ยมันผูกพันกับนายกับเพื่อนร่วมงานมากกว่าที่ถ้าทำงานที่บ้านโดยเฉพาะบางบริษัทที่บอกทำงานที่บ้านทุกวัน โดยที่ไม่ได้ไม่ได้ไปเจอกันเลยเนี่ยเคสแบบนี้อาจจะทำให้เรื่องของปฏิสัมพันธ์ความผูกพันกันในการเป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ยมันขาดหายไป นะก็อาจจะทำให้เรื่องของ bonding มันไม่เกิด นะตรงนั้นก็เป็นอีกอันหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ เรื่องของเอ่อการทำงานหลายคนบางครั้งก็บอกว่ามันสนุกกว่านะ คืออันนี้สำสำหรับคนที่เป็นพวก extrovert นะฮะก็คือคนที่ social social หน่อยๆเนี่ย การมีนโยบายทำงานที่บ้านเนี่ยทำให้คนพวกนี้รู้สึกไม่ happy เลย เพราะคนกลุ่มนี้เขาชอบอยู่ที่ออฟฟิศเพราะอะไรเพราะได้เจอเพื่อนได้โซเชียลกับคนอื่นเช้ามาเดินไปทักทายแต่ละโต๊ะแต่ละโต๊ะก่อนเข้าทำงานกลางวันก็เดินไปเรียกพี่ๆไปกินข้าวตอนเย็นก็เดินไปชวนคนนู้นกลับบ้านด้วยกันไหมกลับบ้านด้วยกันไหมต่างๆนานาซึ่งมันก็ทำให้มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้อยู่คนเดียวทำงานเสร็จแล้วยังมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น นะนี่คือเหตุผลนะฮะที่สนับสนุน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วผมผมสนับสนุนทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะเพราะว่าจริงๆในในทางปฏิบัติเนี่ยมันคงหายากนะฮะที่บางองค์กรจะทำงานที่บ้านได้ทั้งองค์กร นะเพราะว่าธุรกิจบางที่มันใหญ่มากคือยกเว้นสตาร์ทอัพเท่านั้นแหละหรือว่าทางพวกองค์กรทางด้าน ไอ ที แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการมีออฟฟิศมันก็คือสิ่งที่ในคนในยุคปัจจุบันยังคงยังคงมีอยู่นะฮะการเปิด บริษัทใหม่หลายแห่งก็ยังคงต้องตั้งสถานที่ทำงานมีออฟฟิศขึ้นมาเพื่อให้เกิด bonding บางอย่างเกิดปฏิสัมพันธ์ในระหว่างกันบางอย่างน้อยมากๆอะฮะที่จะบอกว่าโอเค work from home ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็อาจจะมีบ้างนะสำหรับบางธุรกิจเช่นแบบที่ปรึกษานะฮะแบบนี้ทางด้าน บัญชีการเงินซึ่งเป็นธุรกิจเล็กๆสามารถทำจากที่บ้านได้เลยแต่สุดท้ายแล้วในการทำงานนะครับมัน ทำคนเดียวไม่ได้ไม่ว่าจะมีที่ทำงานหรือจะเป็นที่บ้านสุดท้ายมันคงต้องมีจัดให้มีโอกาสในการเจอกัน นะโดยส่วนตัวเองเนี่ยบริษัทผมก็ให้พนักงานทำงานที่บ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายเราก็ต้องมีโอกาสที่ต้องมาเจอกันบ้างไม่ว่าจะที่ลูกค้านะหรือการประชุมร่วมกันในการทำงานคิดร่วมกันหรืออาจจะมีลักษณะการประชุมเพื่อติดตามงานเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันต้องเกิดขึ้นบางครั้งไม่ต้องมีอะไรมานั่งกินข้าวด้วยกันนะนัดเจอกันเพื่อจะมาเลี้ยงข้าวกันก็ก็สามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้นะอันนั้นก็คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในทางปฏิบัตินะครับ มันมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งที่ชื่อว่า How Google Works นะฮะเขียนโดยผู้บริหารของ Google เนี่ย ผู้บริหารของ Google เนี่ยมองว่าการทำงาน ต้องทำที่สถานที่ทำงานไม่ใช่ที่บ้าน แต่ที่ทำงานเราอาจจะสร้างบรรยากาศให้มันน่าทำงานทำงานแล้วมีความสุขดังนั้น Google ก็เลยพยายามที่จะจัดสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยให้กับพนักงานไว้มากมายนะไม่ว่าจะเป็น Playroom หรือ อาหารฟรีนะฮะมีแคนทีนมีเชฟมาทำอาหารให้มีถ้าจะง่วงหน่อยก็ไปไปนอนได้มีที่ให้อาบน้ำออกกำลังกายก็จัดเต็มที่อะฮะจากกำไรจากผลประกอบการที่เขามีเขาก็สามารถส่งตรงนี้ให้กับพนักงานได้จนทำให้พนักงานรู้สึกว่า เขาไม่จำเป็นต้องทำงานที่บ้านอ่ะเพราะที่ออฟฟิศก็เหมือนบ้านนะนั่นคือ Google นะครับอันที่สองก็คือที่เขาให้เหตุผลนะฮะก็คือความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการนั่งคุยกันด้วยเหตุนี้ Google ก็เลยจัดให้มีพื้นที่สำหรับการพูดคุยประชุมกันทำงานร่วมกันเยอะแยะไปหมดเลยมีห้องประชุมแบบนั่งพื้นแบบนั่งแบบโซฟานิ่มๆอะไรเงี้ยมันมีเยอะฮะแล้วก็บางครั้งก็คุยกันตามทางเดินเรื่องโครงการใหญ่ๆสุดท้ายมันมันอยู่ด้วยกันอ่ะมันคุยกันได้ตลอดเวลานี่คือข้อดีที่เขาให้เหตุผลนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือสถานที่ทำงานเวลาเราจัดในออฟฟิศเราเนี่ยตัว Google ให้ให้เหตุผลว่าไม่ควรจะจัดพื้นที่แยกกันเป็นฝ่ายๆเหมือนกับการสร้างอาณาจักรของตัวเองโดยไม่มองคนอื่นหรือหน่วยงานอื่นการทำงานในยุคนี้จะต้องมีการคุยกันอยู่ตลอดเวลาอย่างบางองค์กรเนี่ยรับวัฒนธรรมที่เรียกว่าอาจายไปใช้ก็คือที่เราต้องเร็วการทำงานแบบเร็วเนี่ยการแบ่งเป็นกำแพงแต่ละฝ่ายมันไม่เหมาะกับการทำงานแบบอาจายเลยดังนั้นมันต้องเป็น Open Office เพราะฉะนั้น Google เนี่ยก็เลยให้เหตุผลว่าด้วยด้วยสาเหตุเนี่ยที่เราต้องทำงานอย่างเร็วมากเนี่ยเราจึงไม่นิยมจัดสถานที่ทำงานที่แยกเป็น partition แยกเป็นฝ่ายๆเป็นคอกๆออกจากกันแต่สถานที่ทำงานจะเป็นแบบเปิดเลยทุกฝ่ายนั่งทำงานอยู่ด้วยกันอ่ะนะบางทีโต๊ะไม่ว่างก็ไปนั่งตรงที่มันว่างสักพักหนึ่งอีกฝ่ายนึงก็มานั่งอยู่ด้วยกันเพราะอะไรเพราะสุดท้ายเราใช้คอมพิวเตอร์มัน login เข้าได้หมดมันไม่มีตู้เอกสารไม่มีอะไรดังนั้นเวลา เป็น Open Office เนี่ยมีปัญหาปุ๊บเราคุยกันได้ตลอดได้ทุกที่ด้วยซ้ำไปอันนี้ไม่ว่างก็ไปย้ายไปอีกที่หนึ่งนะเพราะฉะนั้น เวลาทำงานเนี่ยมันก็เลยเกิดประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น นะแต่ก็อย่างไรก็แล้วแต่องค์กรเราก็คงไม่ใช่ Google ถูกไหมครับเพราะ Google เองเนี่ยจากหนังสือเล่มนี้นะฮะเขาไม่อ่านแล้วนัยยะก็คือไม่ค่อยสนับสนุนให้พนักงานทำงานจากที่บ้านมากนักเพราะมีข้อจำกัดแล้วก็มีข้อเสียมากกว่าข้อดี แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยในบ้านเราถ้าเราอยากจะทำมันก็เป็นมันก็ทำได้เราไม่เพราะเราไม่ใช่ Google เราเป็นสตาร์ทอัพเราไม่ใช่องค์กรใหญ่แต่องค์กรใหญ่ๆในบ้านเราเนี่ยบางแห่งเขาก็ไม่มีนะฮะนโยบายทำงานจากที่บ้านอาจจะมีบ้างที่ออกนอกออฟฟิศแล้วก็แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาที่ออฟฟิศมีที่ทำงานมีโต๊ะทำงานให้ปกตินั่นคือที่ทำงาน อันนี้ก็อยู่ที่ความคิดของท่านผู้ฟังแล้วนะฮะว่าจากพอดแคสต์วันนี้ท่านจะคิดยังไงกับบ้านกับออฟฟิศมันควรจะอยู่รวมกันหรือมันควรจะแยกกันหรือถ้าจะเอามารวมกันมันควรจะรวมกันในลักษณะไหนอันนี้ก็คงเป็นหน้าที่ของท่านในฐานะ เอช อาร์ หรือผู้บริหารระดับสูงต้องจัดให้มันเหมาะสมกับวัฒนธรรมแล้วก็ สภาพของการทำงานในธุรกิจของท่านด้วยนะครับก็ประเด็นวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ